สวัสดีพี่น้องครับ เข้าครัวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ครับสิมีเมนูหยังครับ ไปดูเลยพี่น้องเด้อครับเด้อมาดูนำกันเลยครับว่าสิมีหยังนะครับเด้อ นี่ปลาหมึกเด้อครับเด้อหนวดปลาหมึกไงครับเขาอยู่นี่เขาเอิ้นปุ่นนะครับเนาะปลาหมึกไงบ้านเฮาปลาหมึกยักษ์นะครับเนาะนี่ครับมื้อนี้สิผัดกะเพราเผ็ดๆมื้อนี้ครับเนาะนี่ครับ บ่มีกะเพราดอกพี่น้อง <laughs> ใส่คะน้าครับนี่คะน้าครับเนาะ พริกกระเทียมก็ตำไว้เรียบร้อยนะครับเนาะนี่ก็มีหอมหัวใหญ่นะครับนี่ก็แครอทแล้วก็พริกเขียวนะครับเนาะส่วนผสมของเพิ่นนะครับเนาะนี่ครับขอเวลาหั่นปลาหมึกจักหน่อยเด้อครับเด้อ นี่ครับพี่ซีก็หั่นได้แล้วครับเด้อเดี๋ยวจะลวกน้ำร้อนจักหน่อยนะครับเนาะให้ผัดสุกง่ายนะครับเนาะ ครับบอกร้อนแล้วครับเนาะผมพี่ซีจะปลาหมึกมาลวกจักหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับ ก็ลวกเรียบร้อยแล้วครับเนาะนี่ครับ กับกระทะก็ร้อนเนาะพี่น้องเนาะกะเพราใส่พริกลงไปเลยพริกแห้งด้วยครับนี่ นี่ครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเลยครับเด้อ กินนำกันกับพี่ซีเด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อครับ กะเพราปลาหมึกบ่แม่นกะเพราบ่มีกะเพราแล้วครับ <laughs> ผัดเผ็ดปลาหมึก ใส่คะน้าแล้วครับเนาะ บ่มีก็ใส่ตามที่เฮามีนะครับเนาะ ครับ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเลยครับเด้อนี่ผัก รวมผักลงไปแล้วครับใส่ปลาหมึกใส่เพราะปลาหมึกเขาลวกแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวก็สุก มาเลยครับเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันไปซีนะครับเด้อ นี่ครับผัดผักอ่อนๆเลยนะครับพี่น้องเนาะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับจวดจ้าดเผ็ด ใส่ปลาหมึกเลยนะครับเนาะบัดนี้ โอ้ยมาได้พี่น้องเด้อสวยร้อนๆจักหน่อยนะครับเนาะนี่ ปรุงรสเลยเด้อพี่น้องบัด น้ำตาลนะครับเด้อใส่ลงไปเลย แป้งนัวจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ <laughs> จวดจัด น้ำมันหอยนะพี่น้องเนาะ สองช้อนนะพี่น้องน้ำมันหอย นี่ครับ เมกกี้นะครับเด้อปรุงรสไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ครับประมาณนี้แล้ว ได้แล้วครับพี่น้องเอ้ย คะน้าใส่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ คะน้าหลายๆ นี่ครับ มาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกับพี่ซีเด้อครับเด้อ ขอคั่วจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ได้กินบ่เนาะ เผ็ดจวดขนาดนี้พี่น้องเด้อ ไปครับ ไปกินกับพี่ซีนะบาดเด้เนาะ นี่ครับ พี่ซีก็ตักใส่จานมาสำเร็จแล้วครับเนาะ ยังอยู่คาหม้อ ไอเรียอยู่อาญะอยู่ครับเนาะ กับข้าวสวยฮ้อนๆ เท่านั้นครับ เพราะมื้อนี้กินเท่านี้ก็พอละ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ มาเด้อครับเด้อ มากินนำกันครับ สีสันก็ได้อยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดเผ็ดเผ็ดพี่น้อง ใส่พริกแห้งเอาไปเผ็ด ไปครับ ไปกินกับพี่ซีครับ หอมบ่พี่น้อง หอมบ่ <laughs> ครับ สวัสดีพี่น้อง มาเด้อครับเด้อ มากินนำกันกับพ่อใหญ่ซีนะครับเด้อ นี่หลังจากเขาผัดมาแล้วครับ เผ็ดๆ จวดๆ พี่น้องเอ้ยครับเด้อ ข้าวเหนียว ข้าวสวยฮ้อนๆ มาเลย <laughs> ครับ มาครับน้องมา ไปแล้วครับ เอ้ย หิวแล้วครับ จวดกันมากันพี่น้องเอ้ย เผ็ดเผ็ด เผ็ดอีหลีพี่น้อง เว้าเรื่องเผ็ดอะ กินผู้เดียวแบบมันปานกลาง แบ่งออกมากินครับ อู้ เผ็ดแท้ๆ เด้อพี่น้องเอ้ย พริกแห้งไม่ว่าที่บ่เผ็ด ตำใส่อะไรไหม ปลาหมึกนี่พี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นปลาหมึกยักษ์ ดูหนวด เผ็ดได้ใจพี่น้องครับ กินข้าวกับอิหยังมาเด้อ โอ้ พริกน่ะไม่เผ็ดเลยพี่น้อง พริกแห้งไหม เผ็ด ตักยากพี่น้อง ใช้ลาดเขาอะ นี่ เผ็ดไฟแลบเลยพี่น้อง เอา เบิดอะครับ ป้าดที่ตัว เผ็ดพี่น้อง เหงื่อแตกเลย <laughs> ครับ คลิปกินผัดปลาหมึกยักษ์เผ็ดๆ นะครับเนาะ ใส่คะน้านะครับเด้อ ครับ ข้าวสวยร้อนก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจของ PC เอาไปไลค์ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย